สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับสุพัตราพาสวยอีกนะคะ วันนี้ช่างพัดจะมาให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องยาชานะคะ ยาชายี่ห้อ CS Lab นี้นะคะ พัดเพิ่งได้มาใหม่ เพิ่งได้ทดลองใช้ไปประมาณ 2-3 หน้าของลูกค้า ตัวนี้เพิ่งเปิดใช้ไปได้ประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์ค่ะ ตัวนี้เพิ่งแกะกล่องใหม่นะคะ ซื้อมาพร้อมกันแต่ว่าเพิ่งจะเปิดใช้เพื่อทดลองใช้วันนี้ค่ะว่าที่ยังไม่เปิดใช้เนี่ยมันจะเป็นยังไง
หลอดนี้คือยาชาที่พัดเปิดใช้ไปแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งได้นะคะ สีออกเทาๆ เริ่มออกดำ แปลว่าเป็นยาชาที่เสียแล้วค่ะ ส่วนหลอดนี้เพิ่งแกะกล่องใหม่นะคะ เป็นเนื้อครีมสีขาวปกติ เป็นยาชาที่ยังใช้ได้ดี ยังไม่เสียค่ะ ถ้ายาชาเริ่มเปลี่ยนสีเมื่อไหร่ แปลว่ายาชาเริ่มเสื่อมคุณภาพ ช่างที่ดีไม่ควรนำมาใช้เด็ดขาด ควรทิ้งไปทันทีเลยค่ะ เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าและตัวช่างเองค่ะ เพราะถ้าใช้ยาชาที่เสียแล้วให้ลูกค้าอาจเกิดอาการแพ้ขึ้นได้ ผิวลูกค้าอาจเบิร์นแดงบวมคันได้ง่ายๆ โดยเฉพาะลูกค้าที่ผิวแพ้ง่ายค่ะ และยาชาที่เปอร์เซ็นต์เยอะๆ ก็ไม่ควรทิ้งไว้นานเกินไป เพราะลูกค้าที่ผิวแพ้ง่ายอาจเกิดอาการแพ้ขึ้นได้เช่นกันนะคะ
ยาชาที่ดีที่ใช้ได้ดี สีจะต้องไม่เปลี่ยนนะคะ แรกมาสีขาวก็ควรจะเป็นขาวยังใช้ได้ ถ้าเปลี่ยนไปเป็นสีเทาสีดำเมื่อไหร่ก็คือไม่ควรใช้ให้ลูกค้าเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าอาการแพ้ยาชาของแต่ละคนมันก็จะแตกต่างกันไป ของเสียก็คือของเสียมาใช้ก็ไม่ดีอยู่แล้วค่ะ ยาชาที่เสื่อมคุณภาพแล้วมาใช้ให้กับผิวลูกค้า ถ้าลูกค้าเป็นคนที่ผิวแพ้ง่าย เขาจะเกิดอาการผิวแดง เบิร์นเพราะยาชา แล้วก็เกิดอาการคัน แล้วก็บวม ตัวเนี้ยคิ้วนี่อาจจะบวม แล้วก็กลายเป็นว่าตาบวมไปด้วยนะคะ
เพื่อความสะอาดปลอดภัยของตัวลูกค้าและตัวช่างเองนะคะ หรือจะแช่ยาชาไว้ในตู้เย็นก่อนก็ได้นะคะ เพื่อยืดอายุการใช้งานได้นานขึ้นค่ะ
ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ